เคาะงาเพื่อน งาดำ ยังไม่ได้ฝัดเด้อ ล้างหม้อ ล้างหม้อล้างถ้วยเพื่อนเฮ้ย บ่ฝักนี่เขี่ยปุด เจ้าหมูหน่อยกลับบ้านก่อน มาเที่ยวห้างมาคนเดียวเพื่อนเฮ้ย นี่พองานี่ งาดำเพื่อน เคาะไปแล้วจ้ะ โอ้ย ตัดก็ไปแล้วเถอะเพื่อนนี่งานี่นี่ที่หาจะเคาะ เคาะได้น้อยนึง ที่มันแตกกับเพื่อน ที่มันเคาะมันอยู่ในหูนี่นี่ แกะหญ้าเพื่อนเฮ้ย ห้อนหลบแดดก่อน คอกหมู เอาหญ้าก่อนเพื่อนหน้าฮอน ฝนกำลังหยุดตก ฝนหยุดตกแล้วก็เลยมาสวนมาคนเดียวเพื่อน ปลูกดอกไม้ ทั้งหันตาเจ้า เอาเคียงสปายตัดเอาเพื่อนกล้วยพอดูกล้วย เท่าอะอยาก ปลูกดอกเพื่อน